ตี๋ธนพลเคลื่อนไหวกลางอินสตาแกรมแอฟทักษอรหลังโดนลือซุ่มคบกันเรียกได้ว่ากำลังโดนจับตามองเรื่องหัวใจในขณะนี้สำหรับทางด้านสาวสวยกุลสตรีอย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ได้ครองตัวเป็นโสดมานานหลายปี หลังจากที่เลิกรากับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์และใช้ชีวิตเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมานานหลายปี แต่วันนี้ดูเหมือนว่าหัวใจกลับมาพองโตอีกครั้งหลังจากที่มีข่าวหลุดจากวงในออกมาว่าแอฟทักษอรนั้นกำลังซุ่มคบกับหนุ่มรุ่นน้องตี๋ธนพลวัย 26 ปีมาได้สักระยะแล้ว แต่ยังไม่พร้อมเปิดตัว ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตอดลุ้นไม่ได้ว่า เรื่องดังกล่าวจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่อย่างใดค่ะ ซึ่งเมื่อทางด้านผู้สื่อข่าวได้ไปถามตี๋ธนพลถึงประเด็นดังกล่าวเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ชื่นชอบแอฟทักษอรมากๆ ชอบทุกอย่างที่เป็นผู้หญิงคนนี้ ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมกับบอกว่าก็มีพูดคุยกันบ้างนิดหน่อย แต่เมื่อถูกถามถึงสถานะเจ้าตัวกลับโบ้ยให้ไปแอฟทักษอร พร้อมบอกยินดีหากจะเป็นหนุ่มคนนั้นในข่าวลือ ซึ่งงานนี้ก็ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกกันไปใหญ่ เพราะดูเหมือนว่าการตอบของตี๋ธนพล นั้นจะดูคลุมเครือคิดได้สองแง่สองง่ามค่ะ ล่าสุดด้านแอฟทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพล่าสุดในชุดสีชมพูหวานแหววพร้อมกับแคปชั่นรูปหัวใจสีชมพู โดยงานนี้ก็มีชาวเน็ตตาดีเห็นตี๋ธนพลเคลื่อนไหวกดไลค์ที่อินสตาแกรมใต้รูปดังกล่าวของแอฟทักษอรด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าหากย้อนไปดูก็จะพบว่าทางด้านตี๋ธนพลนั้นเข้ามากดไลค์รูปของแอฟทักษอรเกือบทุกรูป งานนี้ไม่รู้ว่าจะมีสัญญาณที่ดีอะไรหรือเปล่าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ